มาโปรด
คุณแม่ คุณแม่มารับมาโปรดด้วยเหรอครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาท็อป
สวัสดีครับ
วันนี้คุณแม่มารับมาโปรดดีใจไหมคะ
ดีใจมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
ไปงั้นเรากลับบ้านกันครับ
คุณแม่พามาโปรดไปกินไอติมส่งกลับบ้านได้ไหมครับ นะครับนะ
นะครับ ผมก็อยากกินไอติมเหมือนกัน
งั้นก็ได้ครับ
เย้ไปกินไอติมกันครับ <laughs> มาแล้วครับ อ่ะ นี่ของมาโปรดนะครับ
น่ากินจังเลยครับ
ส่วนนี้ของคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มาโปรดครับ ต้องทำยังไงก่อนครับ
ขอบคุณครับอาท็อป
ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว อย่าเพิ่งกิน
ทำไมอะครับ
มาชนช้อนฉลองกันก่อน
เล่นอะไรของคุณเนี่ย
เอาหน้าคุณนุกๆมา1 2 3 เย้ หาเลยครับ
ครับ
แม่ตักให้นะครับ
ครับ
คำใหญ่ๆเลย
ลูก คงเป็นอีกวิธี ที่ผมจะเอาชนะใจคุณได้
เอาอีกครับ